สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Eagle Used Car นะคะ วันนี้แมวจะพาทุกคนแนะนำเจ้าตัว Honda Jazz กันนะคะ Honda Jazz เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว S นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ มาด้วยเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าแบบสปอร์ตนะคะ ลูกค้าไฟแบบทันสมัยนะคะโฉบเฉี่ยวเนาะแล้วก็จะเป็นตัวแม็กนะคะแม็กนะคะขอบ สิบห้า นะคะแม็กซิ่งขอบ สิบห้า ค่ะ แล้วก็ กระจกไฟฟ้านะคะ กระจกแบบไฟฟ้ามองข้างแบบไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ทั้งเบาะหน้าและก็เบาะหลังกว้างขวางนะคะ พร้อมพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ กระชับนะคะ กระชับในการขับขี่เนาะ มีเครื่องเสียง เอ็ม พี สาม นะคะ เครื่องเสียง เอ็ม พี สาม เบาะปุ่มปรับแอร์ underlock นะคะ แบบปรับมือนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะสองข้างนะคะแอร์แบ็กคู่หน้าสองข้างตัวเบาะนะคะ นั่งกระชับสบายนะคะ ในการขับขี่นะคะ ในราคาที่อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้อันนี้คือประหยัดมากค่ะลูกค้า อันนี้คุ้มมากเลยนะคะ ในช่วงนี้เรามีโปรนะคะ โปรโมชั่นของเราจะเป็นโปรช่วยผ่อนนะคะ สองพัน บาท ห้า เดือนนะคะ แค่จองโปร เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้าแถมฟรีให้เลยนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ ห้าพัน โลถึง สาม เดือนเลยค่ะลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามกับเซลล์แมวได้ส่วนตัวได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า แปด แปด หนึ่ง เจ็ด นะคะ ราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โปรช่วยผ่อน สองพัน บาทนาน ห้า เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ จองโปรแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ